ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DPSanOnline นะครับ อยู่กับแอดเช่นเคยนะครับ วันนี้ ระหว่างรอ ที่เซิร์ฟไทยนะเปิดเนาะนะครับ ตอนนี้กำลังรวมเซิร์ฟอยู่นะครับ ก็ มาเล่นเวียดนามนะฮะมา เดี๋ยวเรามาส่องเวียดนามสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเป็นการ spoil คร่าวๆนะ ไม่ได้แบบ เยอะมากมายนะครับ ก็ เรียกว่า นี่มาดูก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวของเรียกว่ามิตินักรบเนาะ มิตินักรบจะมีอันใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นอันเดิมนะ มีอันเดิมที่เราเล่นเนาะเล่นแบบเดียวๆอะไรเงี้ยแบบมีอันใหม่มาเป็นเล่นแบบ2คนนะครับ ก็จะมีรางวัลใหม่ๆขึ้นมานะ นี่จะเป็นด่านใหม่นะครับ นี่ต้องเล่น2คนนะ เดี๋ยวเราเข้าไทยค่อยเล่นดีกว่านะครับ แอดรู้สึกว่า <laughs> มันเล่นแล้วมันแปลไม่ออกเหมือนกันนะครับ โอเค มาดูนะครับ อันนี้อันแรกเนาะ มาดูอันที่2นะครับ ที่ แอดอยากจะให้ชมนะ เป็น ตัวของด่านนะครับ มานี่ มาดูด่าน dungeon นะฮะ dungeon เนี่ยจะมีตัวสังเวียนนักรบเนาะ สังเวียนนักสู้นะครับ เพิ่มมานี่ ดู นี่แบบง่าย อันนี้แบบปานกลางนะครับ ทั่วไปเนาะ นี่เขามีให้ drop ชุดด้วยนะ อย่างเท่นะครับ โห ชุดหญิงก็สวยนะ มีมงกุฎด้วยเหรอ ไม่ใช่ดิ เป็นอะไร หน้ากากเหรอ นี่ฮะ หมวกนะครับ โอ้ ทรงผมดิ ดูหญิงดิ ตาเป็นไฟเลย ชายก็มีนะ นี่ของ drop นะ มาดูของยากบ้างนะครับ ระดับยาก อ่ะ ชุดไม่เหมือนกันนะ ต่อมาเป็นมุกนะครับ ที่ drop ได้เนาะ โอ้ DMG เวล 3 เลยนะครับ โอ้ DMG เวล 4 DMG เวล 5 โอ้โห อันนี้เป็นเกาะเนาะ Armor นะครับ Armor 3 Armor 4 Armor 5 โอเค โห ให้ drop เป็นเวล 5 เลยนะ ถึงเวล 5 เลยนะ <laughs> ไม่เอาเวล 1 แล้วนะครับ นี่มีคนเล่นกันอยู่นะ ต่อมานะครับ ก็เป็นตัวของ การ์ดนะ แอบไปแอบส่องมานะครับ อันนี้เป็นอะไรนะ ตัวของเจาะก็มีนะครับ ให้อัปเดตเนาะ กดไปแล้ว โอ้ ไม่ทัน นะครับ ที่แรกแอดว่าจะอัพนะ นี่มันจะมีให้อัพพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ นี่นะครับ จะให้เราเจาะนะครับ แล้วก็เอาเม็ดแดงๆเนี่ยมาอัปเกรดเรื่อยๆนะ เนี่ยครับ นี่ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ถัดมาที่แอดอยากให้ชมนะครับ อันนี้เป็นที่ 3 แล้วเนาะ ต่อมาที่ 4 นะครับ ที่ 4 จะเป็นการ์ด ที่แรกแอดคิดว่ามีแค่การ์ดทองนะครับ <laughs> เล่นไปเล่นมา ตอนนี้มีการ์ดแดง โอ้โห สุดจริงนะครับ เกมนี้เนาะ เอาง่ายๆ ระดับมันก็จะมีสีเขียวนะครับ เรียงสีเขียวอ่อนสุด เขียว ม่วงนะครับ ม่วง ทองหรือเหลืองอ่ะ แล้วก็แดงนะครับ โอเค เกมนี้จะเรียงประมาณนี้นะครับ แสดงว่าถ้าเราเดากันเล่นๆนะ แอดว่าอาวุธนะครับ มีเหนือกว่าทองอีกแน่นอนในอนาคต อันนี้เดาเล่นๆนะ <laughs> เนาะ ถ้ามีก็โอเคนะ แอดว่ามันอาจจะมีนะครับ ก็ รอนะครับ มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ นะครับ โอ้โห แอดยังตกใจเลยนะครับ มีการ์ดแดง เนี่ยฮะ มีเศษการ์ดแดงด้วย <laughs> โอ้โห ขนาดทองยังกว่าจะได้ <laughs> แล้วแดงจะขนาดไหนนะครับ โอ้ สุดนะครับ ก็เขาก็เอา DMG มาให้เนาะ ในส่วนของการ์ดแดงนะครับ ส่วนของไทยเนี่ยจะเป็นการ์ดทองก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดขอดูของการ์ดอาวุธดิ การ์ดอาวุธปกติเขาจะบวก DMG ให้2นะ ที่นี่บวกเท่าไหร่ อ๋อ บวก2 โอเค เท่ากันนะครับ แต่ stat เขาจะเพิ่มมานิดนึงเนาะ stat เขาจะเพิ่มมานะครับ อย่าง ATK ตัวเนี้ย 19 ใช่ไหม พอทองปุ๊บก็ 22โอเค นะครับ ทีนี้กิจกรรมที่สุดท้ายแล้ว ที่แอดจะมาเรียกว่าเปิดให้ชมนะครับ ก่อนที่เซิร์ฟไทยจะเปิดเนาะ มา เนี่ย แอดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะ ที่เขาเรียกว่าแจกเจ้าตัวซูเปอร์ฮาโลวีนนะครับ ซูเปอร์ฮาโลวีน นี่นะครับ นี่ อาจจะต้องใช้เศษไปหลอมเอานะ มันการันตีนะครับ เวลาหลอมเจ้าตัวเนี้ย 30 อันนะครับ การันตีเลยนะ ไม่ต้องมาหลอมแบบ 10% 5% อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ นี่เนาะ นะครับ น่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้แหละนะครับ ส่วนของรางวัลแอดไม่เปิดดูเยอะนะ เพราะว่าของมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็แต้มแรกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะ แต่หลักๆแอดว่าถ้ามีตัวนี้แหละ จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เนาะ ไอ้พวกไข่พวกนี้แอดไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไรนะครับ โอเค อันอื่นแอดไม่เปิดดูนะ มันเป็นเซตเสื้อผ้าอะไรเงี้ยละมั้ง ชุดอะไรเงี้ย แล้วก็ ของรางวัลนะ ของรางวัลคงไม่เหมือนกันนะครับ ของที่นี่จะเปิดให้ดูหวานๆแล้วกัน โอ้โห เศษแดง โอเค เขามาแจกอย่างนี้แทนนะครับ เป็นท็อปเนาะ ท็อปถึงจะได้ โอ้โห ของทองนะ กล่องเลือกนะครับ ไม้ดูดซ่วมนะ ไอ้บับเบิ้ลนะครับ คาตานะ บูม แล้วก็ซูเปอร์บูมนะครับ อีกทีหนึ่งนะ เป็นสีฟ้าๆนะครับ บาซูก้า แล้วก็ตัวของอมยิ้มนะ โอเค ส่วนวิธีเล่น แอดก็ไม่รู้นะ <laughs> มาเล่นได้ตั้ง4คนน่ะ ลองกดไปคนเดียวก่อนนะ เฮ้ย กดได้ อย่าบอกว่ามีเพื่อน ข้ามเซิร์ฟได้ใช่ปะ เอ้ย กดไม่ได้ โอเค ลองดูนะ แอดก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ ครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวเรารอเล่นที่ไทยเนาะ มันจะเป็นภาษาไทยหมดเลย เดี๋ยวเราจะแบบแปลนะครับ แล้วก็เล่นได้สะดวกขึ้นนะ อันนี้แอดลองกดเล่นๆนะครับ ไม่รู้เจอห้องไหมนะ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวกด ออก เงียบเลย แอดว่าน่าจะเป็นการแบบสู้กับตัวพวกเนี้ย เนี่ย ตัวแบบ ละครที่เป็นแต่งตัวฮาโลวีนอะไรเงี้ย น่าจะต้องยิงเก็บแต้มเก็บคะแนนอะไรเงี้ยนะครับ ที่เดาๆนะ โอเค เดี๋ยวรอเล่นที่เซิร์ฟไทยนะครับ แอดกดออกเลยนะ คงไม่มีใครเล่นนะครับ มันต้องตีครบนะ โอเค เดี๋ยวแอดมาเปิดให้ดูนะ ซูเปอร์ฮาโลวีนเนี่ย มันจะแบบ เรียกว่าหลอมได้เลยนะ ถ้ามีแบบ เศษมันครบนะ คล้ายๆตัวอมยิ้มอ่ะ อมยิ้มม่วงนะ โอเค อาวุธ ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ซูเปอร์ฮาโลวีน นี่นะครับ 30 อันเนาะ ก็ได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวรอชมที่ไทยได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย